สวัสดีครับ วันนี้ผม มาเดินตีแม่น้ำอีกแล้วนะครับผม บรรยากาศยามเช้าของแม่น้ำปิงนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้เป็นคัน StreamWORK นะครับ ลอกเป็นรอก Daiwa Luvias เบอร์ 2000 นะครับผม ส่วนเหยื่อเป็นเหยื่อ วันนี้จะใช้เป็นเหยื่อเรียวโกะ Butterfree นะครับผม หลังจากบอก butterfly เป็นหลายคำเลยนะครับเป็น Butterfree นะครับกลับมาอ่านอีกทีนี้ผมสะดุ้งเลยนะครับ ทำคลิปจบไปแล้วด้วย เขินหนักเลยครับผม ยังไงเดี๋ยวมันลองเลยนะครับ เขินแบบหนักมากครับ เบรกเป็นหวานๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหมายที่น้องเขาแนะนำมานะครับ ผมยังไม่เคยลองเลยนะครับตรงนี้ เมื่อก่อนน้ำปล่อยปริมาณเยอะครับ ช่วงนี้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตามมากัดนะครับไม้แรกก็ตามมาเลยแล้วฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยมี แนะนำมาจากคนดำยิงนะครับ ดูนะครับ จบแล้วนะครับ เล่นเป็นเบรกหวานๆนะครับผม สนุกสนุกนะครับ มีตัวครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขังปลาไปข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้มีที่ตีน้อยหน่อยนะฮะ อาจจะขังไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยทีเดียวนะ โอเค แล้วโกะ Butterfree นะครับ ยามเช้าหนึ่งแต้มสวยๆเลยครับ นี่นะครับ เหยื่อนะครับวันนี้กล้องผมใช้เป็นที่คาดอกนะครับที่คล้องคอผมหักไปอีกแล้ว ต้องใส่โดนแดดเยอะจัด พลาสติกมันเลยกรอบครับเดี๋ยวผมขังไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาปล่อยทีเดียวนะครับ น้ำน่าจะได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราลองเคาะอีกนะครับ เป็นการคาดอกครั้งแรกของผมเลยนะครับ ไม่รู้มุมกล้องด้วยครับผม เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราปล่อยตัวนี้ไปก่อนดีกว่าครับ ผมเห็นปลากัดตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวลองไปเย็บเย็บเย็บดูครับ นี่นะครับ ปล่อยเข้าไปเลยนะฮะ ไป ขอบคุณครับ โดนแล้วนะครับ เป็นตัวน้อยนะครับ แรงใช้ได้นะครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ อย่าพึ่งใจเย็นจะปล่อย อุ้ย นั่นไง ตกไปในร่องเลยครับ นี่นะครับอีกหนึ่งแต้มนะครับผมหมายสวยนะครับตรงนี้ แต่ปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเล่นสนุกสนุกไปครับ เปิดหมายใหม่ๆโอเค ไป บัตเตอร์ฟรี 4.5 เซนครับของเรียวโกะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเคาะเล่นใหม่นะครับ ตีค่อนข้างไกลดีเหมือนกันนะ โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วนะครับ หนึ่งไม้เลย นี่เป็นสนากนะครับผมอยู่น้ำไหลด้วยนะน้ำไหลแรงนะครับตรงนี้ นี่นะครับ หมายสวยนะครับสองไม้สองตัวเลย เหยื่อตัวเดิมนะครับ เรียวโกะ บัตเตอร์ฟรีนะครับไปขอบคุณครับ โดนแล้วนะครับโดนตัวแล้ว สนากอีกแล้วนะครับผม หนึ่งแต้มนะครับ ยังสู้ดีอยู่นะ เอากลายเป็นเกี่ยวอะไรไปอ๋อ เดี๋ยวปล่อยนะ ก็อย่าไปดิ้นเยอะเกี่ยวมั่วตัวหมดเลย โอเคอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ได้ ขอบคุณครับ โอ้ได้สนุกนะ มีตัวน้อยเฝ้าตอนะวันนี้ โอ้โหตามมาถึงนี่เลยนะครับเป็นตัวด้วย ถ้าได้กัดนี่มันแน่ครับผม ผมเห็นผมแล้วนะเมื่อกี้ น้ำใสอ่ะ โดนแล้วนะครับ เป็นปลาสนากน้อยนะครับน้อยมากครับผม เอ้า เกี่ยวอย่างกับปลาบึกเลยแบบนี้ โอเค อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไปขอบคุณครับ สายออกเป็นก้อนอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนสปูลเลยง่ายสุด ไม่เสียเวลาครับ เวลามีน้อย โดนแล้วนะครับ ตามมาจากกลางน้ำครับ หมดแรงแล้วบ้างปลา มาสองตัวนะ โอเค หลุดไปแล้ว ตัวน้อยครับ กลางนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับผมน้อยมากครับตัวนี้ ตัวกับเท่าเหยื่อเลยฮะ วันนี้น้ำน้อยครับน้อยมากครับ ไม่รู้ว่าปลาไปอยู่ไหนหมดนะครับ แต่ตัวน้อยๆวันนี้ ตัวเขื่อนยังไม่เปิดเลยนะครับแล้วเมื่อคืนน่าจะ หยุดปล่อยน้ำ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับผมกับทริปตกปลาก่อนเปิดร้านนะครับวันนี้น้ำที่เขื่อนประตูปิดนะครับไม่แน่ใจว่าปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ คือตอนนี้น้ำมันเหลือน้อยมากครับ ทำให้ปลาไม่ค่อยส่วนขึ้นมาเลยครับจะมีแต่ปลาน้อยๆนะครับ แต่วันนี้ไปเปิดหมายใหม่มาที่เขาแนะนำมามีปลานะครับ แล้วก็กัดดีด้วย เดี๋ยวยังไงลองดูระดับน้ำถ้าระดับน้ำดีเนี่ย ปลาค่อนข้างกินง่ายนะครับ ผลวันนี้ได้ปลาน้อยนะครับ แต่ก็พอได้สนุกครับออกมาตกยามเช้าครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับถึงน้ำน้อยหรือน้ำมากยังไงผมก็ออกมาตกนะครับถ้ามีเวลานะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศในการตกปลานะครับ หมายสวยๆครับผมมีคนดำยิง เดี๋ยวผมกลับไปเปิดร้านก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ